ดูดวงปี2566ลัคนาเมษหรือผู้ที่มีราศีเมษ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะครับ ก็โดยปกติแล้วก็ดูดวงก็จะใช้ลัคนาเป็นตัวช่วยนะซึ่งลัคนานะครับก็ต้องหาจากวันเดือนปีเวลาและสถานที่เกิดครับหรือถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้วันเกิดได้นะในระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม คือคนที่มีราศีเมษนั่นเองครับ ซึ่งในปี 2566 เนี่ยก็จะมีดวงดาวที่มีการเคลื่อนย้ายหลักๆอยู่ 4 ดวงนะดาวดวงแรกก็คือดาวมฤตยูเลข 0 นะครับซึ่งจะย้ายไปที่ราศีพฤษภเนี่ยในวันที่ 8 มีนาคม 2566 จนถึง 31 ธันวาคม 2566 นั่นเองครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะครับดาวดวงที่ 2 เลข 5 นะจะย้ายจากมีน ไปสู่ราศีเมษนะครับ เริ่ม 19 เมษายน ถึงสิ้นปี 2566 ครับ ต่อมาดาวดวงที่ 3 นะครับก็คือดาวเสาร์เลข 7 ย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุมวันที่ 1 มีนาคม 2566 จนถึงสิ้นปี 2566 ครับแล้วก็เลข 8 ดาวราหูนะย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีน วันที่ 18 ตุลาคม 2566 จนถึง 31 ธันวาคม 2566 นะครับ การเคลื่อนย้ายของดวงดาวที่มีความสำคัญนะ4ดวงเนี่ยก็เลยส่งผลกับดวงชะตาของคนที่เกิดราศีเมษนะครับ ส่วนจะส่งผลยังไงบ้างเรามาเริ่มอันแรกกันเลยดีกว่าครับอันแรกนะครับดาวมฤตยูเลข0นะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็คือเลข0นะครับในต้นปีนะครับจนถึง วันที่8นะครับ มีนาคมเนี่ย วันที่8มีนาคมจะย้ายไปอยู่ราศีพฤษภแล้ว แต่ ในช่วงต้นปีนะครับมกราคมจนถึง8มีนาคมเนี่ยดาวมฤตยูเลข0นั้น ทับลัคนาราศีเมษนะครับก็คือคนลัคนาราศีเมษในช่วง7ปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตมากมายหลายอย่างนะบางคนเนี่ยก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เปลี่ยนในหลายๆด้านเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีส่งผลระยะช่วง7ปีที่ผ่านมาตอนนี้กำลังใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะ ดาวมฤตยูกำลังจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับดาวมฤตยูนั้นจะโคจรนะหรือว่าอยู่ในราศีหนึ่งเนี่ยประมาณ7ปีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะหมุนมาเจออีกทีก็คือ84ปีถึงจะเจอกันใหม่นั่นเอง ซึ่ง ในช่วงเดือนมกราคม1มกราคมจนถึง8มีนาเนี่ย ดาวมฤตยูก็ยังอยู่ที่ลัคนาราศีเมษของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเยอะแล้วนะเราก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีนะจนวันที่8มีนาคม2066เนี่ย ดาวมฤตยูย้ายไปราศีพฤษภในภพกดุมภะนะครับซึ่งในภพกดุมภะเนี่ยก็หมายความว่าอะไรนะครับ คนราศีเมษเนี่ยจะมีช่องทางการหารายได้ช่องทางใหม่ ช่องทางแปลกๆช่องทางที่ไม่ได้คาดคิดช่องทางที่ไม่น่าเชื่อมันจะสร้างรายได้ได้นะครับอันนี้ก็คือจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะเช่นบางคนเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะถ่ายวิดีโอตัวเองเวลาไปเที่ยวก็กะว่าจะเก็บให้เพื่อนๆดูเอาไปลงในช่อง YouTube แต่ว่าทำเงินได้มากมายเลยทีเดียวก็เป็นเงินที่แบบได้มาโดยที่ก็ไม่รู้ตัวก็คิดว่ามันไม่น่าจะได้นะไม่ได้คิดว่าจะได้นะครับก็คือจะได้รายได้จากช่องทางใหม่ๆหรือรายได้ที่มาจากสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดเป็นรายได้ที่มาแบบแปลกๆที่ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นนะก็จะเกิดขึ้นในช่วง7ปีนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูมาทับ ราศีพฤษภนะในภพกดุมภะนั่นเองนะอันนี้ก็คือทำนายของเลข0นะต่อมาครับ เรามาดูเลข5นะครับ เลข5นะครับในช่วงต้นปี1มกราคม2066นะครับจนถึง19เมษายน2066เนี่ยดาวพฤหัสบดีนั้นอยู่ในภพวินาศนะครับของคนลัคนาราศีเมษหมายความว่าไงนะในช่วงก่อน ในช่วงต้นปีนี่แหละก่อนวันที่19นะครับ จนถึงสงกรานต์เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้การสนับสนุนสักเท่าไหร่นะครับมีอาการป่วยบ้างนะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาต่อนั้นก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายมาทับลัคนาของคน ราศีเมษนะครับของลัคนาราศีเมษแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีก็กลายเป็นดีนะครับเนื่องจาก ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวศุภเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ ที่สุด ในระบบสุริยะนะถ้าไม่นับดวงอาทิตย์นะการที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดวงดีมาทับลัคนาแน่นอนว่าดีแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เลข5นะครับ ก็คือจะมีโชคนั่นแหละนะอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะครับเพราะ ด้วยอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลนะครับแล้วก็เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะแล้วก็ในช่วงหลังสงกรานต์ไปแล้ว19เมษายนจนถึงสิ้นปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงโอกาสดีนะครับที่เวลาทำอะไรก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนจะสอบจะเรียนต่อ ก็สำเร็จนะครับหรือถ้าป่วย หรือแต่ร่างกายส่วนมากก็จะเข้มแข็งแข็งแรงดีปึงปังนะแต่ว่าถ้าเกิดป่วยเจ็บไข้อย่างเงี้ยก็จะเจอหมอดีนะครับเพราะว่าดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะนั้นทับลัคนาอะไรมันก็ดีไปหมดนะในช่วงนั้นมีพละกำลังมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับแล้วเลข5เนี่ยมันยังหมายถึงสุภะด้วยนะก็หมายถึงว่า ณช่วงเวลานั้นน่ะ อาจจะมีโอกาสในการที่จะได้ท่องเที่ยวเดินทางต่างประเทศหรือเดินทางไกลก็ประสบความสำเร็จนะครับได้รับผลจากต่างประเทศด้วยอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็อะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็สามารถรอดพ้นแคล้วคลาดได้ด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นช่วงของ หลังสงกรานต์ไปแล้วนะเริ่ม19เมษายนจนถึงสิ้นปี2566เนี่ยจะเป็นช่วงที่ราศีเมษดีมากเลยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีทับลัคนานะครับรวมถึงกับข้อเมื่อกี้ก็คือดาวมฤตยูเนี่ยย้ายไปที่กระดุมพระนะก็หมายความว่าจะมีช่องทางรายได้ใหม่ๆด้วยนะ ต่อมาครับมาดูเลขต่อไปบ้าง เลขต่อมาคือเลข7นะครับ เลข7เนี่ยจะย้ายนะครับในวันที่1มีนาคมจนถึงสิ้นปี นะแต่ก่อนเลข7อยู่ในกัมมะในช่วงที่ผ่านมานะผมทำนายตั้งแต่ต้นปีแล้วกันนะ1มกราคมจนถึง2เดือนของต้นปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีงานเยอะงานหนักนะหนักตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะครับแต่ เมื่อพ้นนะครับเมื่อเริ่มเข้าสู่เดือน3เดือนมีนาคม1มีนาคมเนี่ย ดาวเสาร์นั้นย้ายนะครับย้ายไปอยู่ราศีกุมภพลาภะก็หมายความว่างานที่เราทำไว้ผลงานที่เราทำไว้เริ่มเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นนะครับทำให้ ได้เงิน นะครับได้ลาภได้ชื่อเสียงต่างๆนั้นก็มาจากงานที่เราได้ทำพูดง่ายๆก็คืองานทำให้เกิดเงินนั่นแหละเพิ่งจะมาเกิดผลเมื่อเดือนมีนาคมนะไอสิ่งที่สะสมมาทำงานหนักๆในช่วงที่ผ่านมานั้นก็เริ่มที่จะให้ผลของ ความเหนื่อยความลำบากความยากเย็นนะก็เริ่มมาเกิดผลในวันที่1มีนา2566นะครับแล้วก็จะส่งผลไปถึงสิ้นปีเลยเป็นช่วงเหมือนกับเก็บผลนั่นแหละจากการทำงานหนักนะถ้าเป็นการปลูกพืชก็เป็นช่วงที่รับผลผลิตนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีอีกเหมือนกันนะ ต่อมาครับมาดูเลข8บ้างดาวราหู ดาวราหูเนี่ยเลข8นะมันจะย้ายไปสู่ ราศีมีนนะต้องประมาณเดือน10นะ18เดือน10วันที่18ตุลาคมจนถึงสิ้นปีแสดงว่าในช่วงต้นปีนั้นน่ะ ดาวราหูนะครับก็ยังทับลัคนานะเพราะฉะนั้นในช่วงต้นปีนะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นแหละเพราะว่าดาวราหูหรือว่าราหูทับลัคนะโดยปกติแล้วก็จะ มีความหมายที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเช่นนะครับ ราหูนะทับลัค ก็คือจะเป็นช่วงที่แบบ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสี นะถูกหลอกลวงนะครับ ถูกหักหลังผู้ใหญ่ให้โทษอะไรเงี้ยก็จะเกิดขึ้นได้นะรวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะเกิดมีเคราะห์นะครับมีอุบัติเหตุเจ็บหนักหรืออาจจะรุนแรงขั้นเสียชีวิตเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงที่ดาวราหูทับลัคนานะก็คือต้นปีจนถึง18ตุลาคมเนี่ยก็แนะนำให้ชาวลัคนาราศีเม เมษเนี่ยนะครับ ก็คือ ต้องมีสติให้มากขึ้นดูแลตัวเองมีสติมีความรอบคอบมีระยะความปลอดภัยให้มากขึ้นถ้าเป็นไปได้ก็ทำประกันเกี่ยวกับพวกสุขภาพอุบัติเหตุไว้หน่อยนะเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะเกิดได้นะก็แล้วแต่กรรมของแต่ละคนบุญกรรมของแต่ละคนนะครับรวมถึงในช่วงนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังพิเศษในเรื่องของการที่จะถูกหลอกถูกโกงได้นะชวนลงทุนอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังนะให้ถ้าไม่แน่ใจเนี่ยก็ชะลอไว้ก่อนแล้วก็ช่วยให้คนที่มีความรู้มาช่วยในการพิจารณาและตัดสินใจนะไม่งั้นอาจจะต้องเสียเงินเสียใจเสียเวลาอะไรต่างๆด้วยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าดาวราหูนั้นทับลัคนานะแต่ว่า ทับช่วงต้นปีนะจนถึงหลังสงกรานต์แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีมาทับลัคด้วยนะมีทั้ง7และ5เลยแต่ช่วง วันที่1มกราคมจนถึง19เมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระวังมากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่แบบ ดาวราหูทับลัคนาเลยยังไม่มีตัวช่วยแต่หลังจากหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีมาทับลัคนาด้วยนะก็จะมีตัวช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เพราะฉะนั้นในช่วงที่ ต้องระวังมากสุดก็อยู่ที่1มกราคมจนถึง 19 เมษายนนะครับในช่วงก่อนสงกรานต์นั้นก็ต้องระวังเป็นพิเศษแหละนะถ้าป่วยอะไรแบบนี้ก็ต้องรีบไปหาหมอนะ เพราะว่าอาจจะป่วยหนักได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะทำอะไรขับขี่ยวดยานพาหนะทำอะไรที่มีความเสี่ยงนั้นก็เพิ่ม ความปลอดภัยมากขึ้นนะเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มสิ่งที่จำเป็นสำรองในการที่จะทำให้ปลอดภัยมากขึ้นเข้าไว้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสรุปนะครับของคนที่มีลัคนาราศีเมษนั้นปี2016โดยรวมเนี่ย ถือว่าดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดาวมฤตยู ไปที่ภพกดุมภะจะมีรายได้ใหม่ๆนะครับ รวมไปถึง เลข7นะย้ายจากกัมมะไปเป็นลาภะงานที่ทำเอาไว้เนี่ยก็จะสร้างผลประโยชน์ผลตอบแทนให้กับเราแล้วนะ โดยจะเริ่มประมาณเดือนมีนานะครับ เราว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของ ดาวราหูทับลัคโดยที่ยังไม่มีตัวช่วยนะก็จะเป็นช่วงเดือน1จนถึงประมาณ ก่อนจนถึงสงกรานต์นะครับช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ นะครับการเดินทางอะไรต่างๆต้องระมัดระวังการโดนหลอกลวงหลอกให้ลงทุนนะครับโดนหลอกต่างๆนานาให้เสียทรัพย์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นคนดีนะคิดดีพูดดีนะก็จะหลุดพ้นจากคนที่ไม่ดีให้ร้ายอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ แล้วถ้าเกิดเป็นเลข7เนี่ยก็จะหมายถึง ช่วงแต่ก่อนหน้านะครับก็มีงานเยอะแล้วก็ งานนั้นก็ส่งผลให้ ให้เขาเรียกอะไรงานส่งผลประโยชน์ให้ประมาณนี้นะครับส่วน เลข5เนี่ย เลข5ดีมากเลยหลังสงกรานต์แล้วนะครับมีดาวพฤหัสบดีมาทับลัคนานะอะไรที่ว่าไม่ดีไม่ดีมันก็จะทุเลาเบาบางแล้วดีมากขึ้นเรื่อยๆนะสรุปง่ายๆก็คือคนที่มีลัคนาราศีเมษนั้นจะเป็นช่วงปีแห่งการมีรายได้นะครับ ผลจากการทำงานหนักแล้วก็มีรายได้ช่องทางใหม่ๆด้วยนะแต่ให้ระวังช่วงต้นปีเกี่ยวเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุต่างๆนะ แล้วก็เมื่อหลังสงกรานต์ไปแล้วก็จะทุเลาเบาบางลงนั่นเองครับ